อ่ะส่วนอีกคนหนึ่งนะคะอีกระหล่ำตกรถ วันนี้เนี่ยนะคะพูดจากากันมากทั้งๆที่จริงๆแล้วดิฉันบอกว่าตัวเองก็เป็นผู้หญิงด่าลูกผู้หญิงด้วยกันทุกวันยันเช้า วันวันหนึ่งเนี่ยนะก็พูดแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะที่จะทำนู่นนี่นั่นออกนโยบายนู่นนี่นั่นมันเพื่อเพื่อเอื้อนายทุน อีควายคะดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ประเทศที่ไม่มีนายทุนนะคะก็มีแต่คอมมิวนิสต์เท่านั้นแหละค่ะอีเปรต แล้วถ้ามันไม่มีนายทุนสร้างงานหรือสร้างอะไรนู่นนี่นั่นแหละลูกหลานมึงจะไปทำงานกับใคร คือมึงจะด่านายทุนเนี่ยเพื่อกระทบนะคะกลุ่มชินมึงก็พูดเถอะ แต่มึงรู้ไหมว่ากลุ่มทุนไม่ได้มีแต่ตระกูลชินวัตร ยังมีกลุ่มทุนเยอะแยะมากมายในประเทศเนี่ยหลายตระกูล เวลาจะพูดหาอะไรได้คิดบ้าง เพราะคนเหล่านี้แหละกลุ่มทุนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับสื่อต่างๆมึงไปด่าเขาอย่างนี้วันหนึ่งเขาก็ไม่ไม่ไม่เอาเงินไปสนับสนุนมึงค่ะเขาก็ไปสร้างช่องจ้างคนมาทำ นู่นนี่นั่นสร้างเพจสร้างอะไรช่องของเขาเองแล้วก็อัดเงินกันเข้าไปโปรโมทกันเข้าไป นะคะยิ่งอัดกันเข้าไปไม่ต้องอาศัยพวกมึงค่ะ นะคะ คำก็นายทุนสองคำก็นายทุนรู้ว่ามึงจะกระทบถึงใคร นะคะ แต่ถ้าไม่มีนายทุนกูถามว่ามึงจ้างงานไหวไหมอะ นั่งขายเครื่องสำอางค่ะนั่งขายครีมทาหน้าค่ะไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าซื้อครีมมึงแล้วทาออกมาได้หน้าเหมือนมึงนี่กูไม่เอาค่ะแจกกูกูยังไม่เอาเลยค่ะ นะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมขายได้ มาจบลงที่กรณีของช่อนะคะที่ดิฉันบอกว่าช่างเป็นพรรคการเมืองที่เห็นคนเท่ากันมาโดยตลอด วันนี้ทั้งๆที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะคะยังไม่วายปากยื่นปากยาว พูดถึงกรณีอุยกูร์ดิฉันบอกว่าปกป้องกันภาษาหาอะไร อีกคนนึงเลยนะคะโอ้โหปกป้องเป็นห่วงเป็นใยคนในพรรคมึงเนี่ยพูดในสภาเป็นห่วงเขามึงก็ นั่งเครื่องบินไปดูเลย วันนี้บอกว่าต่อรองกับเขา ตอนที่มันจะขึ้นภาษีเราเนี่ยอยากได้ว่ามีอะไรตอบแทนเราได้บ้างนี่สิถึงจะเรียกว่าเจรจาการเมืองระหว่างประเทศโอ้ยมึงเก่งนะประเทศไทยโชคดีที่พรรคมึงเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลค่ะอีควาย ซึ่งนายกแพทองธารตอบกลับจะไม่มีการแลกเปลี่ยนทางการค้าใดๆในการส่งชาวอุยกูร์เพราะชีวิตคนไม่ใช่สินค้าเราไม่เอาไปแลกกันอย่างแน่นอนเป็นไงคะตบเกลียนแม่งเลย และโดนนายกแพทองธารตบเกลียนขนาดนี้มึงโทรไปฟ้องปีดีหรือยังคะ อืม อ่ะนั่นแหละค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วเรื่องของตาประทับเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกค่ะ นะคะเพราะว่าทางทางรัฐเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาก็ออกมาแฉแล้วแต่ที่ฉันจะพูดก็คือหน้าตาของกันวีตอนที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ยค่ะมันเลิกลักมันเป็นหาอะไรคะ <laughs> ก็คืองงค่ะ นะ คือเขาบอกว่าไม่มีใครปลอมจดหมายขึ้นมาหรอกเพราะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาได้ไงคะนี่ไง มึงได้เนี่ยมึงมึงมึงได้เยอะเลยนะคะได้ออกข่าวทุกวันค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ วันเนี้ย ดิฉันจะบอกว่าเรื่องของจดหมายเนี่ยพรรคเนี่ยมันมันกินขาดค่ะ นะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นจดหมายถึงปรีดีครั้งนี้เป็นจดหมายอุยกูร์ค่ะ <laughs> นะอ่ะ ก็ พรรคคือคนกันวีเนี่ยเขาอยู่พรรคเป็นธรรมนะคะพรรคเป็นธรรมเนี่ยคนที่ก่อตั้งพรรคเนี่ยนะคะอดีตก็เคยอยู่กับเพื่อไทยนี่แหละค่ะนะคะ เขามีนโยบายอย่างนี้ค่ะนโยบายของเขานะคะพรรคเป็นธรรมเนี่ยนโยบายสันติภาพและความมั่นคง ยกระดับกระบวนการสันติภาพเป็นวาระแห่งชาติยกเลิกกฎหมายพิเศษทุกฉบับในปาตานีแก้ไขกฎหมายม หนึ่งหนึ่งสอง ม หนึ่งหนึ่งสาม ม หนึ่งหนึ่งหกและม สองหนึ่งห้า ยุบกอรมนยุบสอบต ถอนด่านพาทหารกลับบ้านเลือกตั้งผู้ว่าปาตานีจัดการตนเองเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองจบไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปแปลกใจว่าทำไมเขาถึงได้มาดิ้นรนหรือแสดงออกในทางการเมืองแบบนี้ นะคะนี่เป็นนโยบายของพรรคเขาตอนที่เขาหาเสียงนะคะเอามาให้ดู นะคะ แล้วเขาก็พูดอย่างนี้นะคะรัฐบาลต้องเตรียมตัวไว้เลยนะคะเพราะว่าเขาขู่ไว้แล้วเขาเตรียมหลักฐานส่งอุยกูร์กับจีนไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ก็ดูเอาเองสิคะ ซึ่งตอนที่ชอบพูดถึงบอกว่าเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาก็ต้องการทำไมไม่ไปต่อรองแล้วฉันถามว่าอุยกูร์สี่สิบแปดคนเนี่ยถ้าวันนี้ไปเจรจาซึ่งทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์มันมีแต่จะถีบออกนะคะสำหรับคนที่ไปอยู่ประเทศมันเนี่ย แล้วอุยกูร์สี่สิบแปดคนมีความสำคัญอะไรที่มึงจะไปเจรจาลดเพดานภาษีเขามึงจะบ้าป่ะอีอีอีช่อ นะคะ นี่ เขาทำ โพยนะคะ บอกว่า อยากให้รัฐบาลทำอย่างไรกับชาวอุยกูร์ทั้งหมดสี่สิบแปดคนที่ถูกขังไว้ที่ไทยมาสิบเอ็ดปีแล้ว ผลปรากฏว่านะคะส่งกลับจีน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขังต่อที่ไทย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องคะ อืม นั่นแหละค่ะสุดท้ายนะคะที่ฉันจะบอกว่าการปลอมแปลงเอกสารหรือการใช้ตราประทับที่เป็นของราชการโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือแม้กระทั่งการเอาออกสื่อเนี่ยนะคะผิดเต็มๆก็คือเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์แน่นอน นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จถ้าเอกสารนั้นมันเท็จนะคะ มันเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จจริงๆนะคะ คือหัวจดหมายเขาจะเขียนว่า from บี เค from บี เค เค ไอ ดี ซี อุกุย แล้วก็ตามด้วย Dear Miss พี เอ็ม from ทักษิณชินวัตรทักษิณ Family ซึ่งเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรปรากฏว่าเขาไปเช็คแล้ว หมึกคนละสีกับตัวจดหมาย หมายความว่ามีคนเนี่ยไปเขียนเพิ่มเติมไงฮะเข้าใจเข้าใจหรือยังคะเขาไม่ได้สนใจมึงหรอกค่ะเขาไม่ได้บอกว่าจะมาจับผิดค่ะมึงเป็นคนที่เอาออกมาแล้วโป๊ะแตกเองค่ะ <laughs> คุณตั๊กแตนบอกว่ามันไม่เอาไปเลี้ยงกันเองก็นั่นน่ะสิเป็นห่วงเป็นใยกันนักนะคะอ่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาความจริงดิฉันมีประเด็นของวันนี้สนธิยา สนธิยาชื่นฤทัยในธรรมนะคะเจ้าของเพจซิคริติก ที่ทักษิณเนี่ยนะคะฟ้อง พิธีกร ก็เป็นเพจของเขาแหละนะคะแล้วก็ยังมีสถาบันทิศทางไทยก็คือไทยมูฟอินสติทูตของเขาด้วย วันนี้เขาปักธงทิศทางไทยเชิญเสรีพิศุทธ์ไปเป็นแขกรับเชิญสองทุ่มคืนเนี่ยที่ที่ชนกับดิฉันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นรายการแล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็ไปจับมือกันเพราะฉะนั้นจะมาด่าพรรคเพื่อไทยตระบัดสมัยคะมึงยังตระบัดสะบัดตูดไปคุยกันเฉยเลยค่ะ นะคะเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันมีประเด็นอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะส่วนตัวของบิ๊กป้อมเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าจะอภิปรายอะไรก็เอาเถอะค่ะเอาที่สบายใจแต่กลัวว่าจะยืนไม่ไหวเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าการจะพูดอภิปรายเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องมีการ เรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนู่นนี่นั่นมาจากพรรคนู่นนี่นั่นคือพอพูดจบยังไม่ทันจะได้อภิปรายกลัวลมจะแดดก่อนค่ะ <laughs> นะอ่ะ นะคะถูกต้องค่ะขังเขาสิบเอ็ดปีแม่งเงียบ ถูกต้องนะคะ แน่นอนค่ะไม่มีใครอยากถูกกักขังวันนี้ก็มีการเปิดไอ้นู่นนี่คือดิฉันกำลังจะบอกว่ามันเกิดเรื่องแล้วคุณดิ้นรนที่จะต้อง นะคะไปหาตัวแทนชาวอุยกูร์จะต้องไปเรียกระดมคนนู้นคนนี้มาต่อต้านกับรัฐเพื่ออะไร นะคะก็ให้ระหว่างรัฐเขาดำเนินการกันไปก่อนสิคะคือวันนี้ดิฉันบอกว่าคุณกำลังไปจัดเสวนา คุณกำลังไปเชิญคนนั้นคนนี้มาพูดถึงประเด็นนี้ไปเชิญแม้กระทั่งแพทย์ ที่เป็นผู้รักษาผู้ผู้ป่วยที่เป็นชาวอุยกูร์เนี่ยออกมาพูดซึ่งแน่นอนเขาเป็นหมอเขาก็ต้องบอกว่ามันมีคนป่วยจริงและไม่มีใครอยากอยู่กูถามจริงเถอะค่ะคนที่ถูกกักตัวอยู่เนี่ยเขาตะโกนบอกมึงเหรอคะว่ากูไม่ไปไหนทั้งนั้นนะกูจะอยู่ที่นี่กูชอบกูอยากอยู่ ไม่มีใครอยากอยู่หรอกค่ะที่ถูกกักตัวเนี่ย แล้วจะมาบอกว่าดูแลเขาไม่ดีหรืออะไรดิฉันถามว่า อย่าว่าแต่ชาวอุยกูร์เลยค่ะมึงไปดูค่ะเรือนจำที่ต้องขังเนี่ยคนไทยที่ถูกขังอยู่เนี่ยนะในคุกมันไม่ใช่สวรรค์ นะในคุกมันไม่ใช่โรงแรมห้าดาวควายมึงจะเอายังไง ถ้าจะให้ดีมึงพยายามทำตัวอย่าให้ไปติดคุกสิคะมึงไม่ใช่มาโทษ แล้วเมื่อเขาอยู่ตรงนี้เขาไม่ไม่โอเคเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเขากลับบ้าน นะฮะ เสร็จแล้ว <laughs> ม็อบพมอยหมานะฮะดิฉันบอกว่าวันนี้นะฮะก็คือคนระดับอ่าเอาดิฉันพูดเลยนะคะว่าวันนี้ เราจะสังเกตได้ว่าม็อบครั้งนี้จัดขึ้นนะคะโดยคปท.และกลุ่มหลอมรวมหรือไหลรวมไปวนๆกันแถวๆคอหาย แล้วก็มีกลุ่มนะคะของหมอวรงค์ แล้วก็มีกลุ่มของแก้วหน้าม้าคือพูดง่ายๆว่าคนพวกนี้ นะคะ แต่เดิมเนี่ยก็ร่วมชุมนุมอยู่กับ พันธมิตรคือตอนนั้นก็จะมีสนธิจำลองนะคะแล้วก็มีอีกประมาณ สี่ห้า คน คนเหล่านี้ไปไหนไปไหนหมด ทำไมไม่มาร่วมในเมื่อมีจุดประสงค์เดียวกันสมมุตินะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะกลายเป็นว่าวันนี้นะที่ขึ้นเวทีอยู่ก็เป็นหน้าเดิมๆที่ยังไม่หยุด เพราะหลายคนที่ฉันบอกวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะสั่งชาสุภลักษณ์อย่าลืมนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สั่งกันเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเอ็นดีหรือชาสุภลักษณ์วันนี้มีคนถามว่ายังมีโปรอยู่หรือเปล่ายังมีค่ะ ใครที่ต้องการนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะที่บนหน้าไลฟ์นะคะก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะชาสมุนไพรตอนนี้ยังเป็นโปรเดิมส่งฟรีมีปลายทางด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะหรือไปทักแชทใน inbox ได้เลยค่ะนะคะช่วงนี้ส่งฟรีนะคะใครซื้อช่วงนี้ไม่ต้องเสียค่าส่งค่ะซึ่งปกติจะเก็บค่าส่งห้าสิบบาทตอนนี้ฟรีค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วตื่นเช้าขึ้นมานะคะเราก็จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันสวัสดีค่ะ